สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง zoomsociety รายการที่คุยการเมืองแบบไม่ปวดหัว อิงข้อเท็จจริง ไม่เน้นดราม่า และไม่ชวนทะเลาะกับใครนะครับ วันนี้เราจะชวนคุยเรื่องที่ฟังดูไกล แต่จริง ๆ แล้วมันคือรากของการเมืองไทยทั้งหมด
ใช่ครับ เพราะถ้าเราอยากเข้าใจคำว่าประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญ หรือรัฐประหาร เราต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีก ไกลมาก ไกลจนก่อนคำว่าประเทศไทยจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
วันนี้หัวข้อวันนี้คือ ก่อนจะมีประเทศไทย เราต้องเข้าใจก่อนว่าสยามคืออะไร สยามไม่ได้เริ่มจากเส้นเขตแดน งั้นผมขอถามตรงๆเลยคำว่าสยามนี่คืออะไรครับ คือประเทศไทยสมัยก่อนใช่ไหม
ถ้าตอบแบบง่ายๆ ใช่ครับ แต่ถ้าตอบแบบถูกจริงๆ คือ สยามไม่ใช่ประเทศในความหมายสมัยใหม่
อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคือชื่อที่คนอื่นเรียกเราก่อนที่เราจะนิยามตัวเองซะอีก คำว่าสยามไปโผล่ในเอกสารจีน อาหรับ ยุโรป ราวๆพุทธศตวรรษที่ 18-19 แต่ไม่ได้หมายถึงประเทศที่มีเส้นขอบชัดเจนแบบวันนี้
เหมือนคนข้างนอกตั้งชื่อให้เรา แล้วเราค่อยเอาชื่อนั้นมาใช้
ใช่ครับ พูดให้ชัดคือ สยามเกิดจากการถูกมองเห็น ไม่ใช่เกิดจากการประกาศตัวแบบรัฐชาติ
โอเค ฟังแล้วเหมือนเราถูกเรียกชื่อเล่นก่อน แล้ววันหนึ่งค่อยเอาชื่อเล่นนั้นไปทำบัตรประชาชน
ประมาณนั้นเลยครับ และนี่คือจุดสำคัญมาก เพราะคำว่าสยามในโลกยุคก่อน มันไม่ใช่คำที่หมายถึงดินแดนขอบชัด แต่มันหมายถึงโลกการเมืองแบบหนึ่ง
ในโลกก่อนคริสตศตวรรษที่ 19 มนุษย์ไม่ได้ใช้คำว่าประเทศแบบที่เราเข้าใจในปัจจุบัน เขาไม่ได้ถามว่า ฉันเป็นคนประเทศอะไร แต่เขาถามว่า ฉันขึ้นกับใคร ใครคุ้มครองฉัน แล้วฉันต้องส่งอะไรตอบแทน
ถูกต้องครับ โลกการเมืองในภูมิภาคนี้ รวมถึงดินแดนที่ต่อมาถูกเรียกว่าสยาม มันคือโลกของรัฐเมือง ไม่ใช่รัฐชาติ
คำว่ารัฐเมืองถ้าพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดคือ มันไม่ใช่ประเทศ แต่มันคือเมืองศูนย์กลางที่มีเมืองเล็กเมืองน้อยรายล้อม เมืองศูนย์กลางอาจเป็นอยุธยาหรือเชียงใหม่ หรือนครศรีธรรมราช แล้วแต่ช่วงเวลา
และความสัมพันธ์ระหว่างเมืองไม่ใช่แบบยึดดินแดนแล้วเป็นของชั้นถาวร แต่เป็นแบบบรรณาการ การคุ้มครอง เมืองไหนแข็งกว่าในช่วงนั้น เมืองรอบนอกก็ส่งบรรณาการให้เมืองนั้น เพื่อแลกกับการได้รับการคุ้มครอง
คนในยุคนั้นไม่ได้สังกัดชาติ แต่สังกัดผู้ปกครอง งั้นถามต่อครับ สมัยก่อนคนไทยไม่ได้คิดว่าฉันเป็นคนไทยเหรอครับ
ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยครับ ในโลกก่อนศตวรรษที่ 19 คนคิดว่าฉันอยู่เมืองไหน ใครเป็นเจ้าเมือง ใครคุ้มครองฉัน ฉันต้องส่งสวยให้ใคร ถ้ามีสงคราม ฉันต้องถูกเกณฑ์ไปกับใคร นี่คือแกนหลักของชีวิต คือไม่มีคำว่าชาติแบบวันนี้ ใช่ครับ คนไม่ได้เป็นพลเมืองแบบรัฐชาติ แต่เป็นไพร่ เป็นแรงงาน เป็นกำลังคน และอำนาจไม่ได้วัดจากพื้นที่ แต่วัดจากใครคุมคนได้มากกว่า
โอเค ผมขอถามแบบตรงๆเลยนะ คำว่าไพร่เนี่ยทำไมฟังแล้วมันรู้สึกต่ำต้อยจังเลยครับ เหมือนเป็นคำดูถูกคนเลย
เข้าใจเลยครับ เพราะในสังคมปัจจุบันคำว่าไพร่มันถูกใช้ในความหมายเชิงเหยียดไปแล้ว แต่ถ้าเราย้อนกลับไปในโลกอยุธยา หรือสมัยต้นรัตนโกสินทร์คำว่าไพร่จริง ๆ มันไม่ได้เป็นคำด่า
อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคือสถานะในระบบรัฐครับ เหมือนคำว่าประชาชนหรือคนสามัญในสมัยนี้ พูดง่ายๆ คือ ในยุคนั้นเขาแบ่งคนเป็นกลุ่มๆ ตามหน้าที่ของรัฐ เจ้า ขุนนาง ไพร่ แปลว่าไพร่ไม่ได้หมายถึงคนเลว คนโง่ หรือคนไร้ค่า ไม่ใช่เลยครับ มันหมายถึงคนทั่วไปที่เป็นกำลังหลักของประเทศ ทั้งแรงงาน ทั้งทหาร ทั้งภาษีในรูปแบบของแรงงาน
โอเค งั้นทำไมพอมาในยุคนี้มันกลายเป็นคำที่ฟังแล้วเหมือนเหยียด
เพราะโลกเปลี่ยนครับ เราถูกสอนให้เชื่อว่า มนุษย์เท่าเทียมกัน ทุกคนควรมีสิทธิ์ ควรมีเสียง ควรมีศักดิ์ศรี พอเราหันกลับไปมองระบบไพร่ มันเลยดูเหมือนระบบที่กดคนทันที
เหมือนเราใช้กติกาโลกปี 2026 ไปตัดสินโลกเมื่อ 300 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าเราห้ามตัดสินนะ แต่ต้องเข้าใจว่าคนยุคนั้นไม่ได้คิดแบบเรา โลกยุคนั้นไม่มีคำว่าสิทธิพลเมืองแบบปัจจุบัน รัฐยังไม่มีสวัสดิการ ไม่มีทะเบียนราษฎร์ไม่มีภาษีเงินเดือน ดังนั้น รัฐอยู่ได้ด้วยอะไร
อยู่ได้ด้วยแรงงานคน
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นคำว่าไพร่ในยุคนั้น คือคำที่หมายถึง คนในระบบของรัฐ รัฐเรียกใช้แรงงานได้ เกณฑ์เป็นทหารได้ ย้ายคนได้ มันโหดในสายตาเราก็จริง แต่ในยุคนั้นมันคือระบบปกติของโลก
โอเคครับ ฟังมาถึงตรงนี้ ยุคนั้นเปรียบได้เหมือนระบบเกมสร้างเมืองเลยนะ ยุคนี้เราพูดว่า GDP ยุคนั้นพูดว่ามีคนเท่าไหร่ เอชะ
ถูกต้องครับ และนี่คือเหตุผลที่ในประวัติศาสตร์สมัยอยุธยา เราจะเห็นการกวาดต้อนผู้คนบ่อยมาก หลายคนฟังคำว่ากวาดต้อนแล้วรู้สึกโหด แต่ต้องเข้าใจว่ามันคือระบบของโลกยุคนั้น
ใช่ครับ เพราะในโลกที่ยังไม่มีระบบทะเบียนราษฎร์ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีภาษีเงินเดือน ดังนั้นคนคือแรงงานหลักของรัฐ เล่าต่อครับ คนยุคนี้อาจนึกว่าการเมืองในยุคนั้นมีแต่ตีเมืองเผาเมืองแล้วก็จบ แต่จริงๆ แล้วมันมีการเมืองอีกแบบหนึ่งที่สำคัญมาก คือ การเมืองแบบเครือญาติ
ใช่ครับ เมืองในยุคนั้นไม่ได้ใช้แค่กองทัพ แต่ใช้การแต่งงานเชิงการเมืองเป็นเครื่องมือสำคัญ เพื่อสร้างพันธมิตร ลดความเสี่ยงการถูกตี และผูกเมืองชายขอบให้ยอมรับอำนาจเชิงพิธีของศูนย์กลาง พูดให้ชัดคือ ความสัมพันธ์ทางการเมืองในยุคนั้น ผูกกันทั้งของกำนันกำลังคนและสายเลือด งั้นสยามยุคก่อนมันคือประเทศไหมครับ มันเป็นเครือข่ายเมืองมากกว่าครับ มีศูนย์กลางใหญ่เช่น อยุธยาหรือกรุงเทพ แล้วมีเมืองรอบนอกที่สัมพันธ์กันหลายระดับ บางเมืองใกล้ศูนย์กลางก็ถูกคุมแน่น บางเมืองไกลหน่อยก็มีอิสระมากขึ้น บางเมืองเป็นเมืองประเทศราช ส่งบรรณาการเป็นครั้งคราว
แปลว่าในโลกนั้นมันไม่ใช่หนึ่งประเทศหนึ่งระบบ แต่มันคือหลายระบบซ้อนกัน
ใช่เลยครับ นี่คือสิ่งที่คนยุคใหม่มักจะเข้าใจผิด เพราะเราชินกับโลกแบบเส้นตรง บวกพรมแดนชัด และกฎหมายเดียว แต่โลกสยามยุคก่อนคือโลกแบบความสัมพันธ์ การต่อรอง และอำนาจเป็นชั้นๆ
มาถึงคำฮิตเลยครับ มณฑลอำนาจหรือ Mandala มันคืออะไร
Mandala คือระบบการเมืองแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โบราณ ลักษณะสำคัญคือ ไม่มีพรมแดนถาวร อำนาจแผ่ออกเป็นวง ศูนย์กลางแข็งแรง อำนาจก็แผ่ไกล ศูนย์กลางอ่อนแอ เมืองรอบนอกก็พร้อมเปลี่ยนข้าง
แปลว่าเมืองหนึ่งอาจขึ้นกับหลายศูนย์พร้อมกัน
ใช่ครับ และในโลกนั้นไม่ถือว่าแปลก เพราะมันคือการเอาตัวรอด ใครแข็งกว่าในช่วงนั้นก็ส่งบรรณาการให้คนนั้น
ประเด็นที่คนไทยจำนวนมากเข้าใจผิดที่สุดคือ เรามองโลกอดีตด้วยมาตรฐานของโลกปัจจุบัน เราคิดว่าถ้าเมืองไหนเคยขึ้นกับอยุธยาก็ต้องเป็นของอยุธยาตลอดไป
แต่ในโลกของรัฐเมืองมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เมืองชายขอบจำนวนมาก ส่งบรรณาการให้หลายศูนย์กลางพร้อมกันก็มี เพื่อรักษาความอยู่รอด และการเปลี่ยนข้างไม่ใช่การทรยศ แต่เป็นยุทธศาสตร์เอาตัวรอดของเมืองเล็ก
คำว่าประเทศราชไม่ได้แปลว่าเป็นของเราเหมือนจังหวัด ตรงนี้ขอเน้นย้ำครับคำว่าประเทศราชไม่ใช่คำว่าจังหวัด ไม่ใช่คำว่าดินแดนของเรา
ใช่ครับ ประเทศราชในโลกอยุธยาคือการยอมรับอำนาจเชิงพิธี เพื่อแลกกับการคุ้มครอง ไม่ใช่การครอบครองดินแดนแบบถาวร พูดง่ายๆ คือมันคือความสัมพันธ์ทางอำนาจ ไม่ใช่เส้นเขตแดน
ถ้าอย่างนั้นเราจะทำให้คนดูยุคนี้เห็นภาพได้ยังไงครับ เพราะคนดูจะนึกแผนที่ประเทศไทยทันที
เราต้องแปลงโลกอดีตให้เป็นชื่อพื้นที่ที่คนดูคุ้นเคยในวันนี้ครับ ลุ่มเจ้าพระยาเป็นแกนกลางหัวใจอำนาจ คือพื้นที่แกนกลางของอยุธยา ถ้าเทียบกับวันนี้ก็คือ อยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี ปทุมธานี กรุงเทพ พื้นที่นี้ไม่ใช่ประเทศราช แต่คือเมืองหลวง เมืองลูกหลวง ขึ้นตรงกษัตริย์โดยตรง ไม่ได้ส่งบรรณาการ แต่ส่งแรงงานไพร่และทหาร
แล้วภาคเหนือในยุคนั้นแหละครับ
ภาคเหนือคือโลกของพระยามหานคร ถ้าเป็นชื่อวันนี้ก็เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ พื้นที่เหล่านี้ไม่เคยขึ้นกับใครถาวร บางช่วงขึ้นอยุธยา บางช่วงขึ้นพม่า บางช่วงก็ปกครองตนเอง ความสัมพันธ์คือส่งบรรณาการไม้หอม ของป่า ผ้า และส่งกำลังทหารเมื่อถูกเรียก แล้วอีสานล่ะครับ อีสานในยุคอยุธยาอยู่ในโลกของลาวล้านช้างเป็นหลัก อยุธยามีอิทธิพลเป็นบางช่วง บรรณาการที่ส่งมักเป็นเครื่องเงิน ผ้า ทาสและกำลังคน และนี่คือเหตุผลสำคัญว่า อีสานถูกผนวกเป็นรัฐชาติไทยจริง ๆ ในยุครัตนโกสินทร์ไม่ใช่อยุธยา
ภาคใต้ก็ซับซ้อนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ภาคใต้คือเมืองการค้ามากพอๆกับเป็นเมืองการเมือง นครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางเมืองใต้ตอนบน มีระบบเมือง 12 นักษัตรส่งบรรณาการเป็นเครื่องเทศ ตีบุก ผลิตภัณฑ์ทะเล ส่วนปัตตานีเป็นรัฐมาลายูมุสลิม ความสัมพันธ์กับอยุธยาเป็นแบบยอมรับอำนาจเชิงพิธี แต่ปกครองตนเองสูงมาก
ถ้าเรามองอดีตด้วยแผนที่ไทยวันนี้เราจะเข้าใจผิดทันที ที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ลาวเป็นประเทศราช กัมพูชาเป็นประเทศราช นี่ไม่ได้แปลว่าเป็นของเรา
ไม่ใช่ครับ ประเทศราชคือความสัมพันธ์ทางอำนาจ ไม่ใช่เส้นเขตแดน ถ้าศูนย์กลางอ่อนแอลง เมืองชายขอบก็เปลี่ยนข้างได้เสมอ
งั้นในโลกสยามยุคก่อน เขาวัดอำนาจกันยังไงครับ
เขาวัดกันจาก 3 อย่างหลักๆ คุมคนได้ไหม คุมเส้นทางการค้าได้ไหม มีความชอบธรรมแบบพิธีกรรมและศาสนาหรือเปล่า
ก็คือไม่ได้วัดจากเส้นเขตแดน แต่วัดจากอิทธิพลและการยอมรับ
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกษัตริย์ในโลกยุคนั้นไม่ใช่แค่ผู้นำทางการเมือง แต่เป็นศูนย์กลางของกฎหมาย ศาสนา พิธีกรรม และความชอบธรรมของโลก
กษัตริย์เท่ากับศูนย์กลางของโลกการเมือง โอเค แล้วระบอบการปกครองของสยามยุคต้น มันเรียกว่าอะไรครับ
ถ้าจะใช้คำสมัยใหม่มาแปล มันใกล้กับคำว่า สมบูรณาญาสิทธิราช เชิงจักรวาล
ฟังเหมือนชื่อภาคใหม่ของหนังไซไฟมาก
ใช่ครับ แต่มันคือแนวคิดสำคัญจริง ๆ กษัตริย์ไม่ได้เป็นแค่ผู้บริหารรัฐ แต่เป็นศูนย์กลางของกฎหมาย ศาสนา พิธีกรรม และความชอบธรรมของโลก
พูดง่ายๆ คือ ถ้ากษัตริย์คือศูนย์กลางจักรวาล คนก็ไม่ได้ถามว่าใครเลือก แต่ถามว่าใครคู่ควร
ใช่ครับ อำนาจมาจากบุญญาธิการ ความชอบธรรมทางศาสนา และความสามารถในการป้องกันภัย
ทีนี้คนยุคใหม่ชอบพูดว่า สยามล้าหลังเลยต้องเปลี่ยน จริงไหมครับ
ไม่จริงแบบตรงๆครับ เพราะสยามไม่ได้ล้มเหลวในบริบทของมันเอง มันอยู่ได้หลายร้อยปี เพราะมันเหมาะกับโลกยุคนั้นที่เดินทางยาก สื่อสารช้า สงครามบ่อย
คือมันไม่ใช่ล้าหลัง แต่มันคือเหมาะกับยุคของมัน
ถูกต้องครับ
จุดเปลี่ยนใหญ่คือเมื่อตะวันตกไม่ได้เอาแค่เรือปืนมา แต่เอากติกาใหม่มาด้วย พูดได้ว่าปัญหาคือโลกตะวันตกเดินเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตะวันตกไม่ได้เอาแค่เรือปืนมา แต่เอากติกาใหม่มาด้วย กติกาที่มีรัฐชาติ พรมแดนถาวร กฎหมายสากล การทูตแบบใหม่ แผนที่แบบเส้นตรง และอธิปไตยแบบวัดได้
เหมือนโลกเปลี่ยนระบบปฏิบัติการจาก Windows XP ไปเป็น Windows 11 แล้วสยามต้องอัปเดตแบบไม่มีคู่มือ
เปรียบเทียบได้เลยครับ และที่หนักกว่านั้นคือ ถ้าอัปเดตไม่ทัน คุณอาจถูกลบออกจากระบบเลยก็ได้
สรุปตรงนี้คือต้นตอความปั่นป่วนของการเมืองไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันคือภาวะอยู่ในโลกใหม่ แต่คิดแบบโลกเก่า และเมื่อสังคมต้องเปลี่ยนเร็ว แต่โครงสร้างความคิดเปลี่ยนช้า มันจะเกิดอาการสั่นตลอดเวลา
นี่คือเหตุผลที่หลังจากนั้น เราจะเจอการปฏิรูป การรวมศูนย์ รัฐธรรมนูญซ้ำแล้วซ้ำเล่า รัฐประหาร และความขัดแย้งเรื่องใครคือเจ้าของอำนาจ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือผลสะสมจากการสร้างรัฐ ในโลกที่เปลี่ยนเร็วกว่าความคิดของสังคม
วันนี้เราได้คำตอบว่าก่อนจะมีประเทศไทย เรามีโลกแบบหนึ่งมาก่อน โลกที่ไม่มีประเทศ ไม่มีพรมแดนถาวร มีแต่เมือง อำนาจ และความสัมพันธ์
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเปลี่ยนระบอบของไทย ถึงเปลี่ยนยาก เปลี่ยนช้า และเปลี่ยนแล้วไม่นิ่งครับ
ตอนหน้าเราจะคุยต่อว่าเมื่อโลกตะวันตกเข้ามาทำไมแผนที่ถึงกลายเป็นอาวุธได้
และทำไมสยามต้องเริ่มวาดตัวเองลงบนโลกสมัยใหม่ เพราะตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ถ้าเราไม่มีเส้นบนแผนที่ คนอื่นจะวาดให้เราเองครับ
ฝากกดติดตามช่อง zoomsociety แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ